กลับมาพูดคุยกันในรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้เรียกว่าพิเศษจริงๆค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะเรามีแขกรับเชิญคนพิเศษค่ะพี่ตั้มถึง 2ท่านด้วยกันนะคะ
ครับผม
จะมานั่งเล่าแล้วก็มานั่งคุยให้เราฟังค่ะ ถึงผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของเราค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ต้องขอต้อนรับค่ะคุณสราวีเดชจินดาและคุณพรภิรมย์ปรีสวิงค่ะ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีทั้งสองท่านนะค
ะ
ะ
รับครับขออนุญาต
ต้องขออนุญาตเรียกชื่อเล่น
เรียกชื่อเล่นดีกว่าง่าย
จะได้แบบว่าคุยกันง่ายๆ อันนี้ก็น้องแก้ม
ๆน้องแก้ม
นะคะ แล้วก็คุณหลินของเรานี่แหละสวยงามเหลือเกินนะคะอ้าววันนี้นะคะเราคุยกันเรื่องของตัวมาร์คนะไม่ใช่มาร์คธรรมดาพี่ตั้มอาจจะเริ่มงงพี่ตั้มอายนะ
คุณหลิน ครับผม ครับ อืมครับ ครับ
คะอายพวกเรานะ
ก็เล็งๆอยู่แหละครับสนใจครับเผื่อจะ
มาร์คหน้าอก
ครับ
ตัวนี้นี่แหละเด็ดสุดพี่ตั้มเป็นสูตร
อืม ครับ
firming หมายความว่าทำให้กระชับนะคะสองท่านนี้ได้ทดลองแล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับ ครับ
เบื้องต้นเนี่ยขออนุญาตถามก่อนนะว่า ก่อนหน้าที่จะมาใช้ตัวนี้ปัญหาที่เรา
อืม
มีหรือว่าปัญหาที่เราเจอเนี่ยคืออะไรเอ่ยขออนุญาตเริ่มที่คุณหลินก่อน
อืม ครับ เชิญเลยครับคุณหลินครับ
ก่อนหน้าที่จะใช้
ค่ะ
ครับ
ตัวมาร์กนะคะก็คือปัญหาของหน้าอกนี้จะหย่อนคล้อยมากนะคะไม่มีความกระชับเลยและ
อืม อ๋อ
อืม
ผิวหนังนี่ไม่ละเอียดเลยค่ะ
อ๋อคือเหมือนแบบ
ครับ หย่อนคล้อยแล้วก็ผิวหนัง หย่อนคล้อยไม่กระชับและผิวหนังไม่ละเอียด
มันเห็นชัดเลยใช่ไหมคุณ
สองปัญหา
ค่ะ
หลินเวลาแต่งเนื้อแต่งตัวเนอะเราก็อยากจะสวยงาม
เราไม่มั่นใจไงคะใน
ค่ะแล้วทางน้องแก้มล่ะคะปัญหาที่เราเจอก่อนหน้าที่เราเจอตัวนี้
ของแก้มจะเป็นในเรื่องของว่าผิวไม่เรียบเนียนคือจริงๆแล้วธรรมชาติของผู้หญิงทุกคนค่ะคุณมดแต่งหน้าน่าจะสวยมากแต่
เออ
อืม
พอต้องโชว์ผิวที่แบบโอเคอาจจะเป็นผิวภายในนิดนึง
ครับ
ค่ะ
โชว์ขึ้นมานิดนึงเนี่ยอาจจะมีรอยที่เรียกว่าเป็นรอยแตกอย่างเงี้ยผู้หญิงทุกคนจะเจอปัญหาเรื่องนี้มาก
อ่า อืม อ่า
นะคะแต่ว่าหลังจากที่แก้มได้ทดลองใช้ตัว
อืม
ค่ะ
มาสก์เนี่ยรู้สึกว่าริ้วรอยเหล่านั้นเนี่ยมันหายไปแล้วผิวมันเรียบเนียนมากคือมันเสมอกับหน้าเราถ้าเรา
อืม เออ
แปลว่าปัญหาอย่างเงี้ยที่ทั้งสองท่านเจอเนี่ยคือทำยังไงให้เราแบบเหมือนกับขาดความมั่นใจไหมเกี่ยวไหม
ใช่ ใช่เกี่ยว
ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ครับเวลาที่ต้องไปทำงานหรือไปเจอออกสังคมทั่วไป
ค่ะขออนุญาตถามคุณหลินเพิ่มเติมนิดนึงค่ะผิวหย่อนคล้อยที่คุณหลินว่าเนี่ยคือผิวไม่ละเอียดเนี่ยคือมันเป็นแบบลามลงมาถึงหน้าอกเลยไหมคะหรือว่าเป็นแค่บริเวณแบบคอ
ครับ
ก็คือ มันจะลามลงมาเลยนะคะถึงหน้าอกเลยนะคะแล้วก็เราไม่มั่นใจไงคะพี่มดเวลาเรา
อืม ค่ะ อื ม
จะไปออกงานสังคมหรืองานตอนกลางคืนเราเวลา
ครับ
เออ
เราแต่งตัวเราใส่เราไม่มั่นใจก็คือมันไม่กระชับแล้วก็มันไม่เนียนเรียบนะคะพอได้ใช้ตัวเบสมาร์กนี้มั่นใจกล้าโชว์เลยเพราะว่ามันกระชับดูให้มัน
อืม เออ เออ แววตานางมีแววมากเลยนะ
สว่างใส
ใช่แล้วใช่แล้วอื
นางอยากเมามาก
ค่ะ
<laughs> นะคะ
ม
เอาถ้าอย่างนั้นเราถามต่อไปเลยค่ะคุณหลินพูดเลยค่ะว่าหลังจากที่ลองใช้เนี่ยตอนที่ได้รับไปครั้งแรกเนี่ยเอาความรู้สึกตอนที่รับไป
ครับ
ค่ะ
ครั้งแรกก่อนนะ
ครับ
มั่นใจไหมว่ามันจะดี
อืม
ตอนแรกก็ยังไม่มั่นใจนะคะเพราะว่าของน้องหลินเองนี้นะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือเป็นศัลยกรรมมาเนาะพี่มด
อืม
นะคะแต่อย่างไรมันก็ต้องหย่อนคล้อยไปตาม
ตามผิวหนังด้านบนของเรา
เวลาค่ะแล้วก็ตามค่ะ
ครับ
พอหลินใช้นะคะครั้งแรกนะคะหลินรู้สึกว่ามีมันกระชับขึ้นมาเลยนะคะ
อื
อืม
ประมาณหลินครอบไว้ประมาณ3-40
ม
นาทีแล้วพอ
อ๋อ
อืม
เอาออกแล้วมันจะเนียนมากค่ะ
อืม
แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเขาให้ไป10ชุด
อืม อ๋อ
ใช้มาถึงชุดที่ 4ค่ะ
เราให้ทดลอง ค่ะ
ครับ
มีคนทักบอกว่า แกไปทำหน้าอกมาใหม่อีกเหรอประมาณนั้น
อ๋อมีเพื่อนๆทักเลยครับ
ไม่ ค่ะทำไมมัน กระชับแล้วมันดู
มันอู้ฟู่อย่างเงี้ย
ใช่พี่มดทำไมมันกระชับแล้วมันดูเบลอขึ้นเลย
ว้าย
โอ้โห
อย่าง
โอ้โ
โอ้โ
นี้
พี่ตั้มเริ่ม
ห
หฮะครับ
อายเริ่มหน้า
ค่ะ
ครับ
แดง
ค่ะ
ครับ
ก็
นะคะ
อืม
เลยบอกว่าไม่พอดีทางบริษัทกิฟฟารีนอ่ะเขาเอาตัวเบสมาร์กตัวใหม่ที่จะเป็น
อืม อืม
อืม
ตัว กระชับทรวงอกน่ะ
ค่ะ
ให้มาใช้ทดลองดู
อ่า
อืม
โอ้โหเรียกว่ามันตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้รู้สึกเลยว่ามันแบบเฮ้ยมัน
อืม
work ขึ้น
อืม
ค่ะมันกระชับขึ้นมาเลยพี่
ครับ
อ๋
มด
แล้วใช้นานไหมครับจนถึงเพื่อนๆมาทักเนี่ยจาก
อ
ใช้
ใช้ครั้งแรก
ใช้ประมาณ
แผ่นที่สี่
คู่
ค่ะคู่ที่4 ค่ะ
คู่ที่สี่เราใช้อาทิตย์
คู่ที่สี่
นานไหม
ละครั้งไหมคะหรือว่ายังไง
หนูใช้ตอนนั้นหนูใช้อาทิตย์ละ2ครั้งค่ะ
โอ้
อืมงั้นก็2อาทิตย์เอง
นางเร่งรัดนะ
ค่ะอยาก
ไม่ใช่4อาทิตย์นะ2อาทิตย์
ค่ะ
ค่ะ
เท่านั้นเองเพื่อนๆทักแล้วอ่ะพี่สงสัยว่าที่เพื่อนๆไปทักคุณหลินเนี่ยนะหลังจากใช้คู่ที่4เนี่ยระยะเวลาตั้งแต่เริ่มใช้จนถึงเพื่อนๆทักนี่นานไหม
ทัก
ก็ประมาณอยู่2อาทิตย์นะคะ
2 อาทิตย์
เพราะว่าคุณหลินแปลว่า
ค่ะ
อืม
คุณหลินใช้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยสอง
สอง
อ
แผ่น
ค่ะ
สอืงคู่ถูก
ม
สอง
ไหม
โอ้โ
คู่ค่ะ
โอ้ เร่งรัดเร่งรัด
หเห็นผลชัดเจนเพื่อนๆทักนี่ยิ่งมั่นใจใหญ่เลยใช่ไหมครับ
เออ
ค่ะ
มันอาจจะเป็นเพราะอย่างนี้นะพี่ตั้มไม่แน่ใจลองแชร์กันนะคะว่าคือโดยปกติผู้หญิงเนี่ยเราทาแต่หน้าใช่
อืม ครับ
ถูก
ไหม
ถูกต้อง
ต้อง
พอเรา
ค่ะ
ค่ะ
หันมาดูแลเรื่องผิวพรรณด้านตรงอื่นเนี่ย
ครับ
มันก็เลยดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาเราเลยแบบประทับใจด้ว่ยไงพี่ตั้ม
ใช
อืม
ใช่
ไง
อืม
อะไรอย่างน้องแก้มล่ะคะน้องแก้มได้รับไปเนี่ยน้องแก้มใช้อาทิตย์หนึ่งปริมาณการใช้เยอะไหมแล้วผลลัพธ์ที่รู้สึกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครับ อืม
ของแก้มจะมากกว่าคุณหลินนิดนึงค่ะแก้มจะใช้3คู่ต่อวีค
ตายแล้ว
อือหือ
<laughs> เพราะว่า
โอเค
มันอะไรกันนะ
คืออย่างนี้ค่ะคุณมดแก้มต้องบอกนิดนึงว่าผู้หญิงเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะสนใจแต่หน้ามาคือหน้ากับคอเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญแต่ว่า
เออ ใช่ค่ะ
พอตัวลงไปแล้วเนี่ยจะลืม
หรือ
ใช่เพราะฉะนั้นแก้มก็เลยแบบว่ามีความรู้สึกว่าผิวบริเวณทรวงอกซึ่งแก้มก็โอเคในความเป็นผู้หญิงเราก็อยากแต่งสวยๆอะไร
ค่ะ
อืม
มันก็ได้จะได้ดูมั่นใจเต็มที่
ค่ะ
อืม
3 วีคนี่1 วีค3 คู่
สามแผ่น
ครับ
ใช่ค่ะ3คู่นี้ก็คือแก้มรู้สึกว่า ผิวบริเวณทรวงอกมันเนียนขึ้นก็คือทุกครั้งที่ใส่เสื้อผ้าหรือว่าต้องโชว์บริเวณลำคอลงมาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
อืม
ผิวบริเวณเนินอกกับลำคอและใบหน้ามันไปด้วยกัน
อืม
ซึ่ง
เออ
ผู้หญิงทุกคนจะทราบดีว่าหน้าขาวคอขาวแต่ตัวดำปุ๊บเนี่ยผู้ชายจะบอกเลยว่าประกอบผิด
จบ จบ
ใช่ค่ะ
องค์ประกอบผิดทันที
ใช่ค่ะเหมือนกับว่าจับชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบผิด
เออ ค่ะ
แต่ว่ามาสก์ตัวนี้ก็คืออยากจะบอกเลยว่าคุณผู้หญิงทุกคนเนี่ยมาสก์หน้าเนี่ยแก้มรู้เลยว่าอย่างน้อยต่ำๆก็2ครั้งต่อวีค
เออ
อืม
การมาสก์หน้าอกก็เหมือนกันเป็นหน้าที่2และเป็นหน้าสำคัญมากค่ะ
อืม หน้าอก
อืม
ใช่
แต่อย่างนี้พี่ตั้มฟังคุณแก้มแล้วพี่ตั้มคิดอย่างนี้กำลังจะบอกว่าแก้มเนี่ยเขาคุณแก้มเขาใช้ถึง3ครั้งต่อสัปดาห์แปลว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น
หน้าอก
product นี้เนี่ยก็ต้องมั่นใจเลยใช่ไหมว่า product นี้สามารถจะช่วยตอบสนองความต้องการของเราเต็มที่
ใช่ค่ะคุณตั้มเพราะว่าความรู้สึกแก้มคือมันต้องเหมือนมาสก์หน้าแน่ๆ
ถึงมั่นใจอะแล้วใช้
ใช
อ๋อโดยป่กติคุณแก้มเขาใช้มาสก์หน้าอยู่
เยอะอืม
ใช
แล้ว
ครับอืม
่
ก็คือได้รับตัวนี้ไปมั่นใจลองใช้ถึงอาทิตย์ละ3คู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
มีคนแบบทักอะไรยังไงบ้างไหม
คือจริงๆต้องบอกว่า แก้มเป็นผู้หญิงที่มีหน้าอกอยู่แล้วแหละ นะแต่ว่าถามว่า
อะไรกันนะเทปเนี้ยฉันแบบสะท้อนใจอ่ะแล้ว
ทำไม
ถ้า
มดทำหน้าตาเหมือนอิจฉาอย่างเงี้ยไม่รู้นะอ่ะครับ
แต่ถ้าถามว่าในความเนี่ยถ้าถามว่าความเปลี่ยนแปลงของแก้มเนี่ยแก้มจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองในเรื่องของความกระชับแล้วก็เรื่องของความเรียบเนียนของผิว
อืม ครับ
ที่แก้มได้รับ
อืม
ครับ
ค่ะ
นะคะทุกครั้งไม่ว่าเวลาจะไปไหนแล้วต้องใส่เสื้อผ้าเนี่ยแก้มจะกลัวมากคือ ผิวบริเวณเนินอกจะไม่เสมอกับผิวที่เรา
อืม
อ
โชว์เพราะ
ครับ
ืม
ฉะนั้นการมาสก์ตัวนี้คือพอมาสก์ปุ๊บแล้วเรารู้เลยว่าเราเนียนแน่ๆเราทาแป้งเราอยู่เลย
อ
อื
ค่ะ
มแล้วคุณหลินเขามีเพื่อนๆทักเยอะเลยน้องแก้มมีเพื่อนๆทักไหม
ม
ของแก้มส่วนใหญ่เพื่อนก็จะมีความรู้สึกว่าผิวดีคือมองเลยว่าดีทั้งร่างกาย
ผิวดี
ครับอืม
เออมันก็ดูว่าเราเป็นคนดูแลตัวเองเนาะ
ไม่ ใช
ครับ
่ใช่
โอ้น่า work เหมือนกันนะอะ
ครับ
ถามต่อค่ะบางคนอาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจค่ะคุณหลินคะแพ้บ้างไหม
ไม่ค่ะพี่มดไม่แพ้เลย
อ
อืมื
ค่ะ
ม
กลิ่นเกลิ่นเป็นยังไงบ้างแบบอารมณ์ตอนใช้รู้สึกเป็นยังไง
ครับ
รู้สึกรู้สึกนะพี่มดอารมณ์ตอนที่ใช้ก็รู้สึกว่ามัน
เย็นอ
เย็นค่ะแล้วก็มัน
อืมื
ม
หอมสดชื่นอย่าง
ครับ
อ๋อ
นี้แล้ว
ครับ
คือก็แบบเหมือนกับ
ครับพี่มด
อืม
สบายๆเนาะ
ครับ
ค่ะ
เหมือนเราพักผ่อนอยู่บ้านอย่างงี้ใช่
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ไหมเออแล้วอย่างน้องแก้มล่ะคะมีอารมณ์แบบแพ้บ้างไหมหรือแบบ
อืม
ไม่ตรงไหนมีไม่ถูกใจบ้างไหม
ของแก้มคือถ้าแพ้เนี่ยแก้มไม่แพ้เลยแต่ถ้าจะพูดให้คุณผู้หญิงเห็นภาพชัดมากคืออารมณ์สปาค่ะ
ค่ะ
อ
อ๋
ื
อย่า
ม
อ
ลืมว่าเวลาผู้หญิงเราไปสปาเนี่ยจะสปาหน้าสปา
ครับ
อืม
ตัวนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่น้อยมากที่แบบเราจะกล้าให้คนอื่นมาแตะต้องบริเวณนี้ของเราเพราะฉะนั้นการมาสก์หน้าอกรอบนี้มันเหมือนกับการสปาอารมณ์เดียวกับการสปาเลยผู้หญิง
<laughs>
ครับ
ทุกคนน่าจะทราบดี
อืมแล้ววิธีการในการใช้ยากง่ายเป็นยังไงครับ
ค่ะ
โอ้ไม่ยากเลยค่ะคุณตั้ม
อืม
ก็คือคุณผู้หญิงมาสก์หน้ายังไงการมาสก์หน้าอกก็อย่างนั้นนะคะง่ายมาก
อืมคุณหลินเห็นด้วยไหมใช้งานง่ายไหม
เห็นด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ
ใช่
เหมือนกันเลย
เออ
อืม
ค่ะคราวนี้ต้องถามแต่ละท่านค่ะว่าถ้าเกิดมีคนมาถามเราเนี่ยเราจะแนะนำให้เขาใช้ตัวนี้เนี่ยคือจะเชียร์ให้เขาใช้ยังไงอะคุณหลินจะเชียร์ให้เขาใช้ยังไงคะ
ครับ
สำหรับตัวหลินเองนะคะหลินจะส่วนมากหลินจะแนะนำเลยนะคะตรงเบสมาร์กตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วจะ
อืม
ติดใจมากเพราะว่าพี่มด พอหลินใช้แล้วนะหลินมีความรู้สึกว่าเวลาเราใส่เสื้อผ้านี้เรามั่นใจมากเพราะว่ามันจะดูเนียนกระชับมากขึ้นเลยนะคะ
ค่ะ อื มค่ะ
เมื่อก่อนก่อนที่ยังไม่ใช้ตัวมาร์กตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ตรงเนินส่วนอก
ค่ะ
ส่วงอกน่ะมันจะไม่ละเอียดแล้วก็มันจะไม่ชัดเจนแต่พอ
อื ม
ตัวหลินเองมาใช้ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
พอหลินใส่เสื้อที่เป็นแบบ เบ้าๆแบบหรือโป๊ๆน่ะมีแต่คนบอกว่ามึงไปทานอะไรมามึงไปกินอะไรมา
<laughs> เอ อ ค่ะ
ทำไม
สวย
ถึงได้มีออร่าขึ้นแบบนี้
เออเอามันก็ยิ่งมั่นใจนะเพราะเราสวยไปทั้งร่างแล้วมันจะขาดตรงนี้ไปที่เดียวนี้มันก็ยังไงยังไงอยู่เนาะอ่ะแล้วอย่างน้องแก้มล่ะคะถ้าเกิดจะแนะนำให้คุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าให้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพื่อนเนี่ยลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยน้องแก้มจะมีอะไรบอกคุณผู้ชมบ้าง
ค่ะแก้มขอเสริมจากคุณหลินคุณหลินจะ
ค่ะ
ค่ะ
พูดเป็นความมั่นใจจากภายนอกแต่ว่าถ้าในรูปของผู้หญิงเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แก้มขอเสนอเป็นในเรื่องของ ความมั่นใจจากภายในดีกว่าคุณมด
อืมครับ
อืม
เพราะว่าทุกครั้งเลยเนี่ยผู้หญิงเราเนี่ยจะมีความมั่นใจเนี่ยจะแสดงออกมาทางสีหน้าแววตาชัดเจนมากถ้าเรามั่นใจว่าเราสวยจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
จะเปิดตรงไหนเราก็สวยจะใส่บิกิ
อืม
อืม
นี่จะใส่ชุดว่ายน้ำตรงไหนเราก็สวยเพราะฉะนั้น Breast Mask ตัวนี้ไม่ใช่แค่จะทำให้เราใส่เสื้อผ้าสวยนะ
ครับ อืม
อืม
แต่ว่ามันจะทำให้สุขภาพข้างในของเราหมายถึงสุขภาพจิตสุขภาพใจของเราเนี่ย
อืม
อืม
มีความรู้สึกกระชุ่มกระชวยดีไปด้วยและการ
เออ
ครับ
ค่ะ
แสดงออกหรือว่าการแต่งตัวการสร้างสรรค์หรือการ create ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไป
อืม
ค่ะ
นะครอบครัวคนรอบข้างด้วยนะ
เออ
ใช
ค่ะ
ที่ว่าชอ่บแล้วก็ชุ่มชวยเนี่ยผมว่า
ใช่ใช่ถูกต้อง
<laughs> พี่ตั้มนี่ร้ายมาก
นะ
ใช่ค่ะคุณ
เลยนะ
อืม
ตั้ม
เออมันเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะพี่ตั้มคือผู้หญิงเนี่ยคือเขาจะมีความแบบ ละเอียดอ่อนในเรื่อง
ถูก
ครับ
นี้เนาะ
ต้องถูก
ครับ
อยากให้เราแบบดูสวยอยากให้คนชมอยากแต่งตัว
ต้อง
อืม
แล้วก็ดูดีไปซะหมดเลย
อืม
อย่างคุณมดชอบไปดำน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แน่นอนว่าการใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยแก้มก็เชื่อว่าคุณหลินก็ต้องชอบใส่คือผู้หญิงจะมีเสน่ห์ในเรื่องของการโชว์รูปร่างอยู่แล้ว
อุ้ย อย่างนี้ผมนึกออกเลยคุณแก้มเพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสาวๆท่านไหนเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องโพสต์ใน Facebook
ถูก
ทั้ง 3
ใช
ต้อง
ท่านนี่ผม่เห็นหมดเลย่ใช่ไหมครับ
ใช แต่ว่าถ้าผิวเราสวยทุกส่วนจริงๆมันก็จะช่วยเสริมความรู้สึกในใจของเราให้มีความมั่นใจมากขึ้น
อืม
อืม
ค่ะเดี๋ยวต้องขออนุญาตให้ทั้งสองท่านค่ะฝากถึงแบบจุดเด่นหรือว่าเชิญชวนให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย หันกลับมาซื้อหรือกลับมาใช้มาสก์ตัวนี้
ครับ
เอาแบบเด็ดๆเลยคุณหลิดก่อนเลยค่ะ
เชิญครับ
ค่ะส่วนมากนะคะพี่มด
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะส่วนมากบางท่านก็จะดูแลแต่สุขภาพหน้านะคะใ
อืม
ค่ะ
ห้เนียนให้ใสนะคะส่วนมากก็จะลืมดูแลสุขภาพทั่วไปของร่างกาย
ค่ะ
อืมครับ
อย่างเช่นหน้าอกนะคะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าคนเรานะคะต้องนึกถึงว่าคนที่อยู่ข้างๆเรานั้นส่วนมากเขาก็
อืม
อยากจะให้เรามีทุกส่วนหรือทุกสรีระที่ชัดเจนใช่ไหมคะพี่มด
อื
ครับ
ทั้งเนียนทั้งสวยนะคะ
ม ค่ะจับไปแล้วมีความสุขใช่ไหมคุณลินบอก
ถูกต้องค่ะพี่มด
<laughs> ไม่ใช่เห็นหน้าสวยอย่างเดียว
อ่าครับ
ใช
นะ
ผม
จับไปแล้วงง
่
ค่ะ
อืม
เพราะว่าส่วนมากเสน่ห์ของผู้หญิงนะคะพี่มด
ค่ะ
ครับ
หน้าก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะแต่ถ้าเป็นสรีระส่วนอื่นถ้ามันชัดเจนมันจะสามารถทำให้คนที่เรารักอยู่กับเราได้
ค่ะ
นี่
อ๋
นานๆใช่ไหมคะพี่มด
กูรู้จริง
อโอเคฮะ
จริงไหมพี่ตั้มต้องถามผู้ชายพี่ตั้มไม่กล้าหันมามอง
ครับ ไม่ค่อยสบตามดเท่าไหร่แต่ว่าโอเคเห็นด้วยอ้าว
ต้องถามว่าอ้าวต้องแบบยืนยันว่าผู้ชายเขาคิดอย่างนี้จริงไหม
มัน เขาก็ต้องอยากให้คนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะมีสุขภาพที่ดีทั้งกายทั้งใจดังนั้นทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเป็นตัวแสดงออกว่า
ถูกต้อง
อย่าตอนต้นรายการเธอบอกฉันเองว่าเขาดูกันที่หน้าอกนะ
เรา จริงๆฮะ
ถูกต้องค่ะ
นิสัยไม่ดี
ท่านสวเขาดูไงพี่ก็เลยดูตาม
เออ อ่ะแล้วทางน้องแก้มล่ะคะท่านผู้ชมเนี่ยจะยังไงดีให้กลับมาดูแล รูปร่างตรงนี้
ครับ
คุณผู้หญิงทุกคนค่ะอย่างที่บอกก็คือว่าเราดูแลหน้าเราดีอยู่แล้วแหละ
ค่ะ
อืม
หน้าอันเนี้ยแก้มขอเรียกว่าเป็นหน้า
ครับ
1.1 ของเราละกันที่อย่ามองข้ามเด็ดขาดแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจริงๆแล้วอะมาร์คตัวเนี้ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์คุณผู้หญิงทุกคนจริงๆไม่ใช่เพียงแต่ว่าซื้อมาใช้แล้วก็
ค่ะ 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 ค่ะ
มันไม่รู้สึกอะไรแต่จริงๆแล้วมันเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์มากๆนอกเหนือจากครีมนวดทรวงอก
อืม
ค่ะ
ที่เราเคยกันดี
ค่ะ
อืม
นะคะ
แล้วก็มาร์กตัวนี้เนี่ยจริงๆเราไม่ค่อยเห็นในท้องตลาด
ใช
ครับ
นะพี่ตั้ม
ไม่ค่อย่มีนะคะ
ใช่
ส่วนใหญ่มีแต่มาร์กหน้า
ไม่มี
ถูก
นะ
ซึ่งเกลื่อนกลาด
face mask เยอะแต่ว่า
ค่ะ
breast mask เนี่ยต้องที่นี่
เพิ่งจะมี
ครับ
ตัวนี้เรียกว่าเด็ดจริงๆนะ
ใช่
ครับ
คะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะได้รับคำยืนยันแล้วนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากจริงๆเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะยังไงต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านค่ะขอบพระคุณคุณแก้มและคุณหลินมากค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับทั้งสองท่านครับครับและท่านผู้ชมครับอย่าลืมติดตามชมรายการของเรานะครับถ่ายทอดสดๆครับผ่านเว็บไซต์ครับที่
ะ
giffarinechannel.com ครับ
หรือต้องการตามเข้าไปคลิกไลค์เป็นแฟนกันก็ได้เลยนะคะใครที่ชอบเล่น Facebook นะคะตามเราเข้าไปได้เลยค่ะตามรายละเอียดที่ขึ้นด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราทั้ง4คนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ